สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาขนมจีน น้ำยาน้ำพริกกันค่ะ เป็นน้ำยาที่เดี๋ยวนี้หากินไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ไม่ค่อยมีใครทำแล้วเนาะ เพราะว่าวิธีการทำยุ่งยากนิดนึงค่ะ แต่ถ้าทำได้แล้วก็สุดคุ้มจริงๆค่ะ เพราะอร่อยมากๆค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีหอมกระเทียมรากผักชีค่ะ เราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปคั่วค่ะ แล้วก็เอามาตำเนาะ แล้วก็มีถั่วลิสงค่ะ เอาไปคั่วแล้วก็ตำค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ คั่วแล้วก็ตำเช่นกันค่ะ พริกแห้งค่ะ นำไปทอดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เอามาตำค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาผัดในน้ำมันเดิมค่ะ ผัดเสร็จแล้วกรองเอาแต่น้ำมันค่ะ ส่วนกากนั้นก็ทิ้งไปเนาะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ยายจะไม่ใส่น้ำปลาเนาะ ก็จะมีผลมะกรูดค่ะ 1 ลูกค่ะ หั่นบางๆ แล้วก็เอาไว้ใส่ตอนท้ายค่ะ มีกุ้งนะคะ ผ่าหลังทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปลวกค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตำเช่นกันค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเอาหัวกะทิตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมกระเทียมรากผักชีที่ตำเสร็จแล้วลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมฉุยเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายหมดค่ะ ใส่กะทิลงไปอีกกระป๋องหนึ่งค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่กุ้งเลยจ้า อันนี้ใครจะไม่ใส่กุ้งจะใส่เป็นหมูสับก็ได้นะคะ พอเดือดอีกทีก็ใส่ถั่วที่ตำละเอียดลงไปค่ะ มีความรู้สึกว่าจะข้นไปนิดค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำกะทิไปอีกค่ะ ชิมรสดูก่อนค่ะว่าเป็นยังไง เติมน้ำตาลปี๊บอีกก้อนหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็แซ่บแล้วจ้า สุดท้ายก็ใส่น้ำมันที่เราผัดพริกลงไปค่ะ อยากให้แดงมากก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ เติมน้ำมันพริกอีกหน่อยค่ะ ตอนนี้สีก็แดงเป็นที่น่าพอใจมากแล้วค่ะ ใส่แผ่นมะกรูดลงไปค่ะ สุดท้ายก็โรยหน้าด้วยพริกทอดค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ